กาลครั้งหนึ่ง มีหนู นก และไส้กรอก ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งในป่าลึก ทั้งสามมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เจ้าหนูจะคอยตักน้ำที่แม่น้ำ นกจะเก็บกิ่งไม้ทำฟืนจุดไฟ ส่วนไส้กรอกรับบทเป็นพ่อครัวทำอาหารในทุกๆวัน วันหนึ่ง เจ้านกบินออกจากบ้านไปพบนกตัวอื่น นกคุยโวเรื่องการแบ่งงานในบ้านอย่างชาญฉลาดของเขา แต่นกตัวอื่นกลับหัวเราะเยาะเขาที่เขาเป็นคนน่าสงสาร ที่ทำงานหนักที่สุด ในขณะที่หนูเพียงแค่ก่อไฟและราดน้ำดับ ส่วนไส้กรอกเพียงแค่คอยดูหม้อและเมื่อใกล้เวลาอาหาร เขาก็แค่โยนตัวเองลงไปในหม้อแล้วกลิ้งไปมา 3-4 รอบเพื่อคนให้เข้ากัน จากคำพูดติเตียนเหล่านั้น เช้าถัดมานกปฏิเสธที่จะออกไปหาฟืน และนกกล่าวว่าเขาทำงานใช้แรงงานมานานพอแล้ว และรู้สึกโง่กับการรับหน้าที่นี้ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนหน้าที่กันแล้ว พวกมันทั้งสามจับฉลากแบ่งงาน ผลก็คือไส้กรอกต้องไปหาฟืนในป่า หนูต้องทำอาหาร และนกต้องไปตักน้ำ ไส้กรอกเริ่มต้นหาไม้ในป่า หนูเตรียมหม้ออาหาร นกต้องไปตักน้ำ พอนกกับหนูกลับมานั่งรอไส้กรอกที่ควรจะกลับมาพร้อมฟืน แต่ไส้กรอกไม่กลับมา ทั้งคู่เริ่มไม่สบายใจ นกจึงบินออกไปตาม มันบินไปได้ไม่ไกล ก็เผอิญเจอไส้กรอกอยู่กับหมาตัวหนึ่ง เจ้าหมา งับ แล้วก็กลืนไส้กรอกเข้าไปเสียแล้ว นกเก็บไม้มาแล้วบินกลับบ้านพร้อมความเศร้าใจ หลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดให้หนูฟัง ทั้งคู่หดหู่ใจอย่างถึงที่สุด แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปแม้ปราศจากอีกตัวหนึ่ง หนูจ้องมองหม้อทำอาหาร และคิดว่าจะทำอาหารแบบที่ไส้กรอกเคยทำ มันเลยกระโดดลงหม้อแล้วคิดจะคนซุป แต่ลงไปได้ไม่นานชีวิตของมันก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของซุปนี้ไปเสียแล้ว ในไม่ช้าเจ้านกก็ถามหาถึงอาหาร แต่กลับไม่พบเจ้าหนู เจ้านกจึงเดินไปที่หม้อและได้เห็นความจริง ด้วยความตกใจ เจ้านกทำช้อนไม้ตกลงไปที่พื้น แล้วก็ดันเกิดประกายไฟลุกติดขึ้นมา เจ้านกจึงรีบไปตักน้ำ แต่มันดันทำถังตกลงไปในบ่อน้ำและเกี่ยวตัวมันลงไปด้วย นกจึงจบชีวิตด้วยการจมน้ำตาย